สวัสดีค่ะ ก็พบกับเรานะคะทับทิมชาแนลค่ะ ก็วันนี้ก็ตอนค่ำนะคะ ก็มาดูพี่ดาวใจนะคะ มาอาบน้ำนะคะ ตอนเย็นจ้า อาบน้ำตอนเย็นนะคะ พี่ดาวใจของเราค่ะ อาบน้ำกินน้ำตอนเย็นนะคะ
ถอยมาถอยมาเห็นไหม เนี่ย
ก็เป็นช้างอีกเชือกหนึ่งของเรานะคะ พี่ดาวใจนะคะ อายุ 29 ปีค่ะ
เดินมาเดินมา
อาบน้ำ กินน้ำตอนเย็นนะคะ
เดินด้วย เมื่อถอยมา มันเป็นอย่างแท้ๆนี่ เดินด้วยเดิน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  ถอยมาถอยถอย ถอย ถอยมาถอย มา
ก็ขอฝากติดตามด้วยนะคะ ช่องทับทิมชาแนลนะคะ ช่องเล็กๆของเรานะคะ พี่ดาวใจนะคะ มาอาบน้ำตอนค่ำนะคะ ก็ขอฝากแม่ๆด้วยจ้า สวัสดีค่ะ